สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่สำนึก แถมเมียตามแชทด่าคนแชร์ แจ็กแปปโฮทำคอนเทนต์เดินบนบาร์อาหารในร้านโอมากาเสะชื่อดัง เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อภิรัตน์วงศ์สุวรรณโพสต์คลิปวิดีโอลงในกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภค ภายในคลิปเผยให้เห็นนายจตุรงค์พาโพหรือแจ็กแปปโฮ ยูทูบเบอร์สายเกรียน ได้แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมภายในร้านโอมากาเสะร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง โดยแจ็กแปปโฮได้ลุกขึ้นเดินไปบนบาร์ที่รับประทานอาหารในร้าน ผู้โพสต์ระบุข้อความว่า สมมติว่าเหมาร้านแล้วลูกค้าจะทำแบบนี้ได้จริงๆหรอครับ สงสารร้านคงแบบอึดอัดอะเจอแบบนี้แต่พูดไม่ได้ เชื่อไหมว่าถ้าดราม่าเป็นข่าวน่าจะแก้ตัวว่าขออนุญาตร้านแล้วแน่นอน แต่เพื่อนๆเขาไม่เตือนกันหรือไม่สอนมารยาทในที่สาธารณะกันหรอครับ สงสัย สำหรับโพสต์ดังกล่าวมียอดรับชมกว่า สามหมื่นแปดพัน ครั้ง มีชาวเน็ตคอมเมนต์ตำหนิถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมเป็นจำนวนมาก เช่น ไม่มีมารยาท ไม่ได้ป่ะ มารยาทต้องมีเปล่า แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ คิดว่าเท่ ไม่ให้เกียรติร้าน ไม่ให้เกียรติคนในร้าน ก็แค่คอนเทนต์กากๆ ล่าสุด สอง กุมภาพันธ์ หกห้า เพจ เฟซบุ๊ก ผู้บริโภค ได้ออกมาเผยว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปนั้น ทางแฟนของยูทูบเบอร์รายดังกล่าวก็ส่งข้อความเข้ามาต่อว่าทางเพจ กล่าวหาว่าเพจตนทำให้เสื่อมเสีย เจตนาเกาะกระแสเกาะดัง แอดมินเพจระบุว่าตนรู้สึกไม่สบายใจ เพราะที่ผ่านมาทางเพจก็นำเสนอเรื่องราวในแนวนี้มาโดยตลอด อะไรถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิด ทางร้านเองก็คงไม่อยากให้ใครขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะอาหาร เพราะมันเป็นบริเวณที่ควรจะสะอาด ไม่ควรขึ้นไปเหยียบ และถ้าเราตั้งใจอยากไปกินโอมากาเสะสักร้านหนึ่งและมารู้ว่าร้านดังกล่าว มีคนขึ้นไปเหยียบบริเวณที่ประกอบอาหารจะรู้สึกอย่างไร การกินร้านโอมากาเสะมันก็ไม่ใช่ราคาถูก เข้าใจนะว่าร้านคงมีการทำความสะอาดแล้ว แต่ความรู้สึกล่ะ คือต้องคิดตรงนี้ด้วย สุดท้ายนี้ทางพี่งัว และเพจผู้บริโภคเองก็ยังยืนยันว่าจะนำเสนอเรื่องราวของผู้บริโภคต่อไปถึงแม้ว่าจะโดนกล่าวหาว่าเกาะกระแสคุณ ดังก็ตามการเสนอเนื้อหาก็ขึ้นอยู่กับมุมมอง แฮชแท็กผู้บริโภคจะตัดสินใจเอง ขณะที่ข้อความของแฟนยูทูบเบอร์คนดังกล่าวที่ส่งหาแอดมินเพจระบุว่าจะแชร์คลิปทำไม ถ้ายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเนื้อหา ทำให้คนในคลิปโดนด่าต่างๆนานา ทางเพจแชร์แบบไม่พิจารณา เหมือนต้องการเอายอดไลค์เอากระแสจากชื่อเสียงของแฟนตน แค่เจตนาก็รู้แล้วว่าอยากเกาะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ